ไม่เป็นไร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 
เก่งแล้ว ตามนั้น
หน่อยยิ้มใหญ่แล้ว
ตะโกน
เฮ้ยตะโกนแล้วเสียงแบบนี้
ใช่
จริง
ขอบคุณมากหน่วย เมื่อเช้าอยู่กินเก้าอี้ไปแล้ว กับโต๊ะหนึ่งอัน
เอาไว้หน่วยมาส่ง
จัดการให้
อ่าหน่วย เขาเขามาส่งแล้ว
มามา
ถ้าถ้าปีสองพันยี่สิบห้าลงจะมาเชียร์เปล่า
เอานี่ไง
ก็ยัง
ก็บอกแล้ว
เตรียมคอไว้เลย
พี่เตรียมมาแล้วไง
เพราะว่าเตรียมคอ
มาเอามงใหญ่
ไม่ดีแต่หลังจากนั้นอ่ะ ก็
จะได้กินไหม
ไป
มานี่มา
ได้อยู่
แฟนคลับก่อน
ถือดิถือดิดิ
ไม่ได้ตา
มานี่มา
แล้ว
โอเคโอเคโอเคมา มันไม่ออก
ไม่
โอ้โหโหไอ้งง
ได้อ่ะ
มันแกะไม่เหมือนบ้านเรา มันฉีกกัน
Three days tomorrow will you go back?
อืม
Yeah, but you're staying here until end of the concert. And I have work on end of concert.
See you in Thailand.
Yeah, in Thailand, maybe December. I Oh, because of um, your I nineteen December. No, no, I'll be there.
Early, right?
In case I can come. Well, if you want to get some food, there's
อืม
Good night.
Good night.
เก็บอันนึง
แล้วอีกถุง
ก็เหลือแกะเก็บไว้
หนูเก็บไว้ให้พี่
เอา
มีตังค์ไปเชียร์ไหมอ่ะแฟนคลับไม่มีตังค์ไปเชียร์
ตังค์ก่อน
ให้เวลาปีหนึ่ง
ใครเป็นเจ้าภาพ
ไม่รู้
ไทยแลนด์พี่ชาลอตเป็นเจ้าภาพ
เอ็นดีเลย
เอ็นดีเลย
แต่ว่าถ้าไปแล้วไม่มุงก็ต้องกลับเลย
จองเลยไหม
แรงนะ
โดนเตะแล้ว จองไปเชียร์ไง จองเพื่อไปเชียร์ไง
สองพันดำ
Big boss.
บ๊ายบายนะพักผ่อนนะ
สบายนะพี่ happy birthday
เดี๋ยว birthday หรอ
ค่ะ
หรอ
ยี่สิบสอง
จริงเหรอ เนี่ย
Birthday เมื่อวานก่อน
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
Happy birthday
ไม่ใช่อายุยี่สิบสองนะ
I hope you have a lot of money, a lot of money to you. That's why I want you to have a lot of money and give to me.
พรุ่งนี้ไปไหนเปล่า พรุ่งนี้ไปไหนเปล่า
No, no พรุ่งนี้ว่างเดี๋ยวไปซื้อเสื้อผ้า
กรุณาแจ้งหน่อยบอก
พี่อย่าซื้อรองเท้านะ
ทำไมอ่ะ
แพง
อยู่แพง
เฮ้ย
You have no energy. You have no energy. Come on, have to hurt.
เงินต้องมาละเงินต้องมาละ เงินต้องมาละ
เอาไปเลย
อุ้ย
โอ้ยอ่ะ
No ไม่เอา
โอ้ยขอโทษขอโทษ sorry sorry
โอเค ขอบคุณค่ะ
ให้ซื้อด้วย
ไม่อยากได้แบงค์ดอลลาร์เหมือนเมื่อวานมากกว่า
No, it's in Vietnam.
เออ
U S D.
อ๋อ ยิปซี
ว้าว
ยิปซี
U S D. Saturday, I give you U S D.
เอ้
โอเค
ย
เมื่อคืนได้มาก็คือ
นับใหญ่เลย
เอา ที่เนี่ยไปคืน ไม่เหลือสักบาท
อ๋อไม่ไม่ได้นอนนู่นหรอ
กี่คนดูอ่ะ
หกพันเก้า
บินมาเชียร์ด้วยนะ
จริง
มาเชียร์ให้กระหึ่ม
ที่ไหนอ่ะ
อีเอีย
ที่เดิม
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ยิ้มก่อน
ยิ้มก่อน
ยิ้มแบบสะแยะอะ
ยิ้มแบบ ยิ้มแบบเห็นฟันได้
เออ
ยิ้มแบบทองกวาวดิ
บอกกันทำอะไรก็ท
ยิ้มแบบร้องไห้ยิ้มแบบแบบร้องไห้แบบเศร้ามากแต่ยิ้มอ่ะ
ยิ้ม ยิ้มแบบทองกวาวทองกวาวยิ้มไง
เก่งอ่ะ ยิ้มแบบพี่ขาวอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลย พี่เขาไม่ทำอะไรเลย
เก่งอ่ะ
ทำไม่ทำอะไรเลย
เก่งอ่ะแบบนี้แบบสุดยอดอ่ะ
ขอเวลานี่จะบอกว่าที่กลับมาไม่ได้ทำให้แฟนนางงามพอใจนะแต่จะมากลับมาทำเขาเรียกว่าเรียกแฟนคลับทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก
เขาบอกว่าไปแน่เขาบอกไปแน่
ส่วนแฟนนางงามไม่ต้องมาคาดหวังเพราะว่าไม่ได้กลับมาให้แฟนนางงามดีใจกลับมาให้แฟนคลับแล้วก็เพิ่มแฟนคลับประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ
เลิศ
ำอื
See you twenty twenty-five confirm.
ม ยี่สิบห้า บ๊ายบายนะ เออ